เรียบร้อยนี่เลยนะครับรับเรียบร้อยสำหรับ skin ปืนสำหรับท่าทางใหม่สำหรับ ice wall ใหม่บอกเลยว่าเท่จัดๆเฮ้ยรับเรียบร้อยท่าทางใหม่ชุดทรชนชายก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับชุดนะครับผมชุดทรชนหญิงฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็จะเป็นของฟรีอื่นๆและที่สำคัญที่เด็ดของคลิปนี้นะครับผมพี่มาอัปเดตของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับในอาทิตย์นี้ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านั่นเองนะบอกเลยว่าโคตรสุดไม่ว่าจะเป็นท่าทาง skin ปืนอะไรต่างๆบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับถ้าครบถึงนะครับห้าแสน sub เมื่อไหร่พี่จะมีรหัส rare แจกนะครับผมสุ่มแจกนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่วยกันด้วยแล้วก็พี่ stream ทุกวันนะครับในเพจ brees Channel นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวปักหมุดให้เลยในคอมเมนต์นะครับพี่ stream ทุกวันในเพจ brees channel แจกเพชรแจกบัตร Garena ฟรีๆในเพจ Facebook เลยนะครับมาก่อนอื่นเลยเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปรับในส่วนของใหม่กันก่อนเดี๋ยวค่อยไปรับของฟรีแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่มาสอนรับแล้วกันนะครับมาเราเข้าไปดูกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเออนะครับ จี เอ็ม ได้ส่งให้พี่มารีวิวนะครับเป็นไอเทมสนับสนุนจาก Free Fire Creator นั่นเองครับนี่เป็นไงเฮ้ยพี่จะบอกว่าของเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นชุดกระเป๋านะครับชุดทรชนผู้ชายชุดทรชนผู้หญิงน่าจะฟรีในกิจกรรมนะแต่พี่ไปสอนรับแต่ในส่วนนี้เนี่ยดูอ่าไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแต่วันนี้เนี่ยพี่จะมารีวิวแบบเต็มระบบกันเลยนะครับมาเรากดรับไปก่อนเลยแล้วกันอยากรีวิวท่าทางแล้วนะครับกดรับไปเลยปึ๊บเรียบร้อยนี่เลยนะครับรับเรียบร้อยสำหรับ skin ปืนสำหรับท่าทางใหม่สำหรับ ice wall ใหม่บอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับมาสวมใส่ไปเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บอ่าเรียบร้อยนี่มีท่าทางใหม่ด้วยมีชุดใหม่มี skin รถโอ้โหมีชุดอันนี้ผู้ชายด้วยเปิดไปเลยโอ้โหเท่จัดๆนี่เฮ้ยรับเรียบร้อยท่าทางใหม่ชุดทรชนชายกระเป๋าชุดใหม่อีกโอ้โหเท่จัดจัดเปิดไปเลยครับผมเปิดไปเลยอย่าไปรอปั๊บเรียบร้อยครับผมรับเรียบร้อยโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยนะครับกล่องศพเฮ้ยเท่จัดนะครับก็ประมาณนี้อ่าทีนี้เรามารีวิวกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับไปรีวิวกันเลย ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ พี เค สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม ห้าร้อย บาทไปรับฟรีห้าร้อย บาทฟรีเลย โปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ ช้าหมดอดได้เลยนะครับ ลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผม โอเคนะ พอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้ เราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับถึงจะได้รับของ ได้รับ ห้าร้อย บาทฟรีนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เราโอนมาเลยที่เบอร์ศูนย์หกสี่แปดเก้าแปดห้าสองสามนี่แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของน้องเลย แต่พี่นำคือเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีอีก ห้าร้อย บาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมพี่เติมไป ห้าร้อย บาทก็คือจะได้รับอีก ห้าร้อย บาทฟรีๆนั่นเองนะครับ หรือ ห้าร้อย เครดิตฟรีนั่นเองนะครับ พอเครดิตเข้าแบบพี่แล้วกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมครับ ทีนี้ใครที่อยากสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนะครับ นี่เลยพี่แนะนำเลยนะครับสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่รอบละยี่สิบเครดิตเท่านั้น มี ไอ ดี ท่าปักธงเซิร์ฟไทยอยู่ด้วยบอกเลยว่าออกโคตรง่ายน้องหลายคนได้ไปแล้วนะครับผมพอเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะได้ไปหน้าแฟนเพจเขาแล้วผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเองเขาก็จะส่งให้ภายใน ห้า นาทีเลยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นแจก ห้าร้อย บาทฟรีๆแจก ห้าร้อย เครดิตฟรีๆมีจำนวนจำกัดช้าหมดอดได้เลยนะครับผม โอเคทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอพาไปดูในส่วนท่าทางกันก่อนนะครับผมท่าทางท่าทางอยู่ไหนเอ่ย ท่าทางใหม่ท่าทางใหม่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาใส่ตรงนี้ละกันเฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยเท่จริง เฮ้ยเอาจัด โอ้โหเท่จัดจัดดู โอ้โหเฮ้ย โคตรเท่ท่านั่งบังเกอร์เอ้ยเอาจัดดูดิ เฮ้ย เกินโคตรเท่สองท่าทางที่อัปเดตใหม่นะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าสะพายใหม่นะครับผมอ่าอยู่ไหนวะเนี่ยกระเป๋าสะพายใหม่ อันไหนวะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอันไหนเอ่ยนี่ไงมาแล้วสวมใส่ไปเลยนี่เลเวลสามอันนี้เลเวลสองเลเวลหนึ่งครับที่จัดจัดแล้วก็จะมีกล่องดวงใจมาใหม่ครับนี่เป็นกล่องตัวนี้ อ่านะครับแล้วก็จะมียานพาหนะ นะครับเป็น skin รถอันใหม่นั่นเองนะครับนี่นะครับผมเป็นอันนี้อ่าเท่เลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าเท่เลยทีเดียวอ่าประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนท่าทางนะทีนี้ก็จะมีเอ่อในส่วน skin ปืนนะครับในส่วน skin ปืนมาดูบ้างว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ skin ปืน skin ปืน <coughs> อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันสำหรับ skin ปืนเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนนะครับชุดทีเด็ดของเราทีเด็ดของเรานี่ชุดผู้ชายชุดผู้ชายชุดทรชนเฮ้ย เท่จัดดูเงินหล่นเอ้ยเอาจัดเฮ้ย ชุดผู้ แล้วก็มีชุดนี้อีกชุดหนึ่งนี่นี่อีกชุดหนึ่งนี่นี่นี่โอ้โหเท่จัดมีเอฟเฟกต์ด้วยไอ้เท่จัดจัดเฮ้ยเอาว่า เท่เกิน แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดนี้ เอ่อชุดไหนนะชุดไหนนะเมื่อกี้ โอเคนะครับอีกชุดหนึ่งเป็นชุดนี้เลยนะครับนี่เป็นชุดของเซตผู้หญิงนั่นเองนะครับนี่ไม่ใช่ของผู้ชายนะครับผมพี่หาตั้งนานนะครับเป็นของผู้หญิงนั่นเองโอ้โหโคตรสวยนะครับนี่มีเหมือนอ่าหน้าสิงโตข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีเป็นลวดลายเป็นไฟนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็น ice wall ตัวนี้เลยนะครับโอ้โหเท่จัดจัดบอกเลยว่าเท่จัดจัดนะครับนี่เป็นไงโอ้โห ice wall ทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับ skin ปืนเนี่ยพี่เปิดให้ดูเลยละกันนี่ฟาราเฟลนะครับโคตรเท่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วน skin ปืนตัวนี้เฮ้ยเอฟเฟกต์อย่างเท่เฮ้ย โคตรเท่ดูดิเฮ้ยเอาจัดโอ้โหระยะบวกสองด้วยนะครับแล้วก็จะมีเวกเตอร์นะครับนี่เป็นไงอย่างเท่เป็นไง เวกเตอร์ทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับ magazine บวกสองแม่นยำลบหนึ่งนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก็รีวิวไว้หมดแล้วนะครับทีนี้มาเราไปดูในส่วนของฟรีกันดีกว่าว่ารับยังไงสำหรับชุดผู้หญิงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับกิจกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เรากดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับตรงหน้ากากนะครับทรชนกดเข้าไปเลยนี่อย่างเท่นะครับผมก็จะเป็นหน้าตากิจกรรมแบบนี้เลยนะครับเรามาดูในส่วนฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับก็จะมีภารกิจรายวันนะครับ login นะครับนี่รับโทเค็นทองนั่นเอง นะครับผมแล้วก็จะมีลงเล่นหนึ่งเกมนะครับทำ damage สามร้อย damage นะครับสังหารศัตรูหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็จะรับในส่วนโทเค็นได้ฟรีๆนั่นเองครับส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นรางวัล login นั่นเองนะครับรับ airboard ในวันที่นะครับสิบเอ็ดนะครับเดือนธันวาคมเวลาตีสี่นั่นเองนะครับเป็น airboard ตัวนี้เลยโคตรเท่นะครับเป็น airboard โคตรเท่เลยนะครับเป็น airboard ใบเงินนั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับผมในส่วนโทเค็นทองเนี่ยสามารถกดใช้ยังไงนะครับผมเรากดใช้ไปเลยปั๊บนี่มันก็จะไปเด้งตรงนี้ครับผมเห็นไหมมันจะขึ้นนะครับกำลังเก็บนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับทับสิบตันนั่นเองนะครับผมก็คือจะให้เต็มตัวนี้นะครับสิบตันนั่นเองเดี๋ยวเรากดส่งอ๋อ ถ้าเต็มสิบตันเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้คูณหรือเปล่านะครับผมเรากดส่งเนี่ยมันจะมาอยู่ฝั่งหลอดตรงนี้ครับผมอ่ะในหลอดคืออะไรนะครับผมก็จะมีกล่องตัวนี้ให้รับเห็นไหมนะครับนี่เห็นไหมของฟรีให้รับนะครับอ่าก็จะมีสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบจะได้ตานะครับส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้เป็นชุดผู้หญิงถาวรนั่นเองนะบอกเลยว่าโคตรเท่เป็นชุดนี้เลยนะครับอ่าได้ฟรีเลยนะครับส่วนโทเค็นนะหายังไงได้บ้างนะครับเมื่อกี้พี่ลงไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับโหมดธรรมดานะครับ สี่ วี สี่ นะครับผมก็คือจะได้รับโทเค็นรอบละสองหรือสองหรือสามโทเค็นนี่แหละนะครับผมนะก็ลองไปเล่นกันดูน่าจะเก็บได้ทุก map นะครับยกเว้นโหมดสร้างห้องนั่นเองส่วนบวกตัวนี้นะครับสามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยเห็นไหมอ่าสามารถเชิญเพื่อน เหมือนแบบมาให้เป็นแบบยังไงอะ เชิญแล้วก็มันจะได้คะแนนอะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรากดเชิญไว้เลยนะครับนี่ประมาณนี้อ่ากดเชิญเพื่อนๆไว้เลยเลยนะครับกิจกรรมไม่มีอะไรมากนะครับมีประมาณนี้แหละตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวไปหาโทเค็นกันก่อนก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมรับชุดฟรีนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้
Chegou a hora,
กล่าวคำ ว่าสวัสดีครับ
solta o som.